สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมากรอกยาวัวนะครับ เพราะวัวเนี่ยมันป่วยนะครับ คือผมซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ ช่วงแรกมันป่วยเลยนะครับ ทีนี้ต้องมารักษานะครับ อันดับแรกเราซื้อมามันป่วยเนี่ยต้องฉีดยาแก้อักเสบนะครับ เพราะว่า มันถ่ายออกมาเป็นเลือดนะครับ ถ่ายออกมาเป็นเลือด ถ่ายเหลวมาเป็นเลือดนะครับ ทีนี้ฉีดยาแก้อักเสบแล้วมันก็ไม่ยอมกินอาหาร ไม่ยอมกินหญ้านะครับ ฉีดยาฉีดยาแก้อักเสบแล้วก็ไม่ยอมกินหญ้า ไม่ยอมกินอาหารเลยนะครับ ฉีดยาบำรุงนะครับ ฉีดยาบำรุงก็เลย ผมก็เลยฉีดยาบำรุงนะครับสามครั้งนะครับ วันเว้นวันนะครับ ครั้งละยี่สิบซีซีนะครับ เพราะว่า กระตุ้นมันกินอาหารนะครับ กระตุ้นมันกินหญ้า นึกว่ามันจะไม่กินนะครับ แต่ก็หายนะครับ ตอนนี้หายแล้วนะครับ ฉีดยาบำรุง วันเว้นวันสามครั้งนะครับ ครั้งละยี่สิบซีซีแล้วก็ ให้ยาด้วยนะครับกรอกยาด้วยนะครับ นี่คือยาที่จะกรอกนะครับ ยาที่กรอกก็ ไอ้ คู่อริทศกัณฐ์นะครับ ยาแผนโบราณนะครับกรอกนะครับ ตาคู่อริทศกัณฐ์นะครับ วันนี้ผมจะกรอกนะครับ ลักษณะการจับวัวกรอกยานะครับ มันเป็นวัวก้ำกึ่งนะครับ มันไม่เหมือนวัวตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มันจะมีสายสะพายนะครับ วัวตัวใหญ่เราจะสนสะพาย ภาษาอีสานเราก็สนเข่าเนาะ สนเข่าครับ มันไม่มีเข่านะครับ ไม่ได้สนสะพายนะครับ ตัวเล็กมันก็ก้ำกึ่งไม่เล็กนะทีนี้ มันก็ที่จริงมันก็สนสะพายแล้วล่ะ แต่ผมตัดออกนะครับ เพราะว่าผมว่าวัวที่จะมาเลี้ยงแบบนี้เนี่ยมันสนสะพาย ผมว่ามัน ยังไงนะ พูดง่ายๆคือไม่อยากให้มันมีพันธนาการนะครับ ก็เลยตัด สายสะพายออกนะครับ ทีนี้ก็จะกรอกยานะครับ ลักษณะการจับกรอกยานะครับ ไอตัวตัวนี้มันไม่ค่อยมีกำลังนะครับ ผมจะจับเอามือสอง มือนี่จับเข้าที่ โพรงจมูกของมันนะครับ ไอตัวนี้จะจับที่โพรงจมูก มันจะกรอกยาสองตัวครับ บางตัวนี่ จับโพรงจมูกไม่ได้นะครับ มือเราไม่แข็งแรงพอนะครับ มามามา ออกมามา ใช้ขวดธรรมดาเนี่ยแหละเราถ้าเราไม่มีนะครับ ไม่ต้องไป หาสลงสลิงอะไรมากมายหรอกครับ เอาแค่ขวดนะครับ ขวดเบียร์เนี่ยครับกรอกยาไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ ก็ไม่ได้มัดแน่นนะครับเผื่อมันล้มด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่แข็งแรง มัดหย่อนๆหน่อยนะครับ เพื่อมันโยกได้นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ พอพอ นะครับกรอกให้มันกินหญ้าดี หายนะครับ ผิวพรรณดีขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมนึกว่าจะไม่หายนึกว่าจะได้ขายออกนะครับ แต่ตอนนี้หายแล้วครับ รักษามาถูกทางนะครับ ฉีดยาบำรุงวันเว้นวันสามครั้งนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ นะครับ ครั้งละยี่สิบซีซีแล้วก็ กรอกยา สามครั้งติดต่อกันนะครับ ทีนี้ก็มากรอก สามวันต่อครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะกรอกอีกตัวครับ ตัวนี้ก็คือปกติแต่จะกรอกให้มันกินหญ้าดี แต่ลักษณะการจับนี่แตกต่างกันนะครับ ไอ้ตัวนี้จับโพรงจมูกได้เพราะมันไม่แข็งแรงไอ้ตัวนั้นต้องต้องจับอีกแบบครับ ครับส่วนเจ้าตัวนี้นี่แข็งแรงนะครับเจ้าตัวนี้แข็งแรงจับจมูกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองจับจมูกให้ดูนะครับ นี่จับโพรงจมูกไม่ได้ครับ มันแข็งแรงจับไม่อยู่นะครับ ทีนี้ต้องจับกรามล่างครับ ตัวนี้ต้องจับกลางข้างล่างนะครับ จับกลางจับกรามข้างล่างนะครับ มันไม่ยอมให้จับตัวรถนะครับอันนี้จับกรามข้างล่างอยู่เลยนะครับ โอ้พอพอบอกยาก่อน โอ้ย มาหันมา โอ้ อืม โอเค นะครับตัวนี้มันแข็งแรงนะครับ มันเป็นอัวก้ำกึ่งนะครับจะเล็กก็ไม่เล็ก จะโตก็ไม่โตนะครับมันก้ำกึ่งจะสนแต่มันสนสะพายได้แล้วล่ะครับขนาดนี้ แต่ไม่สนนะครับ นี่คือ จับกอกยานะครับ เพื่อให้มันกินหญ้าดีนะครับ ครับท่านผู้ชม ถ้าเราจะเลี้ยงวัวนะครับก็ต้องฝึกเรียนรู้นะครับต้องฝึกฉีดยาต้องฝึกให้ยากรอกยานะครับ ถ้าจ้างเขามันแพงนะครับเพราะว่าการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายยังไงเราก็ต้องมีความรู้พื้นฐานนะครับเรื่องการพยาบาลนะครับ ก็ต้องฝึกทำเอาเองนะครับไม่ต้องกลัวครับทำง่ายๆนะครับ ถ้าวัวตัวใหญ่นี่ก็จับสายสะพายมันก็ง่ายกว่านี้นะครับ นี่เป็นวัวตัวเล็กมันก้ำกึ่งนะครับ ถ้าตัวเล็กจริงเราจะกอดคอแล้วก็ กรอกยาได้นะครับตัวนี้มันก้ำกึ่งกอดคอก็สู้แรงมันไม่ไหวง่ายๆนะครับต้องมัดเชือกก่อนแต่ไม่มัดแน่นนะครับมัดให้มันยืดหยุ่นได้นะครับประมาณสักฟุตหนึ่งนะครับฟุตกว่าๆก็ได้นะครับ ครับท่านผู้ชม การกรอกยาแล้วก็เพื่อให้วัวมันกินหญ้าดีเจริญอาหารนะครับ กินหญ้าเข้าไปนะครับกรอกยาเข้าไปกินหญ้าในท้องร้องจอกๆเหมือนกับเราได้เป๊กนะครับ <laughs> มันก็เหมือนกับเราได้เป๊กนั่นแหละนะครับ มันก็กินอร่อยครับท่านผู้ชมส่วนคลิปนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ ถ้ามันมีอะไรดีๆ พอที่จะนำเสนอผมก็จะหามานำเสนอต่อท่านผู้ชมนะครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ